ไหลดีอยู่ไหลดีอยู่ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันไปครับผม ไปครับผม ไหลให้สุดไหลให้สุดครับผม อุ้ยแล้วอุ้ยสองหมื่นคิวออกสวยจัด อ้าวนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมตำนานแห่ง Perseus นะครับผมแล้วก็ จะไปดูตารางการแจกกันนิดนึงวันนี้เราไม่มากับสูตรนะครับผมมากับดวงและโชคนะครับผมว่า ดวงผมนี่มันจะ ดึงดีหรือเปล่านะผมว่าเกมนี้จะดีหรือเปล่าอ่าตารางคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา กดให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ กดให้ดูกันเลยดีกว่า นะฮะ ไปครับผม ดอกแรกก็ไม่มา สิบทีไป สิบทีไป เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย อืม แล้วคูณสิบหกสี่ร้อยสามสิบ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ ต่อดีครับ คูณสี่แล้วด้วย อ่ายี่สี่ และคูณเข้าไปอีก สามร้อย อือแล้วหวดเข้าไป แล้วก็หวดเข้าไปคูณเจ็ด เบาไปเบาไปเบาไปไหลอย่างนี้ ไหลอย่างนี้อุ้ยแต่มาไหลดีนะเนี่ยเกมนี้ไหลดีจัดอยู่ ไหลดีอยู่ไหลดีอยู่ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันไปครับผม ไปครับผม ไหลให้สุดไหลให้สุดครับผม อุ้ยแล้วอุ้ยสองหมื่นคิวออกสวยจัด คิวออกสวยจัด สองหมื่น ไปดีครับสิบทีไปดีครับสิบทีไปดีครับ เอาละคูณสิบสี่และคิวมาอีกแล้วหมื่นหนึ่ง คูณแปดครับผม เป้งร้อยหกร้อยหกสิบเบาไปวะ สี่ร้อยแปดสิบเบาอยู่แต่คูณยี่สิบสองละ ไหลให้เป็นไหลสุดๆหน่อยสองพันสาม ไหลให้สุดๆหน่อยสามพันห้า และคิวมาอีกแล้วพันหกเบาจัด ซาจัด โบโบโบ เป้ง อือหือเก้าพันหนึ่งสวยสวยสวย สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่มา มาผมขอขยับไปเลยแล้วกันถ้างั้นละสองร้อยเลยไปสองร้อยเลยนะครับผมขอกดอีกสองทีเท่านั้น ไปครับผม โหตัวคูณมาอย่างน้อยมาแล้ว และขึ้นเป็นคูณแปด และคูณสิบหกแล้วด้วย เป้งสองพันสองพันเบาปะ หมื่นสี่สวยอยู่ ถือว่าสวยงามแล้วผมขออีกทีหนึ่งแล้วทีสุดท้ายแล้วผม ไหลเข้าไปครับไหลไป ไหลไปไหลไป ไหลไปโอ้โหหมื่นเจ็ดสวยงาม เป้งอือหือโอ้โหคุณยี่สิบเก้าด้วยแล้วก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม